สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมก้อนเย็ดดาครับผมนี่ครับ
เลื่อนเลื่อน
ตูมตามครับ
นี่ครับผมกับทีมงานเดิมครับวันนี้นะครับเรามาเล่นเกมจับไข่
จับไข่
<laughs> เรามาเล่นเกมไม่เหมือนโดนนะครับผม สำหรับเกมในวันนี้นะครับเราก็จะมีฉลากนะครับเพื่อใช้ในการตีกรอบของเรานะครับว่าเราจะพูดพร้อมกันในหมวดที่เราหยิบขึ้นมานะครับหรือจะพูดนอกเหนือจากนี้ก็ได้ถ้าใครที่พูดออกมาแล้วไม่เหมือนเพื่อนก็จะต้องโดนทำโทษในรูปแบบต่างๆนะครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ดู
มาโอนออกดีกว่าใครจะสุ่มก่อนนะโอน้อยเอา
โอเค
ตามสุ่มก่อนมาไปยิงชุบ
มาแพ้
สวยกูที่สอง สุ่มก่อนครับ
โอ้ยผมไม่ถนัดเลยจับไข่อะไรเนี่ย
ถนัดจับอะไรครับเนี่ย
ผมถนัดจับปลาช่อนครับปลาช่อนผมใหญ่
อ่าได้หมวดอะไรครับผม
หมดแล้วครับมันไม่เขียนไว้อะครับ
นี่ไงครับตลกได้มาเป็นหมวดเดือนนะครับผมเดือนทั้งหมดก็มีสิบสองเดือนนะครับผม
เดือนนะครับ
หนึ่งสองสามมกรามกรามกรา
ฮ่าฮ่าฮ่า
สู้
โดน โดนเอาเอาไม่ไม่เอาอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นก็ได้เอา
โดนอ่ะโดนโดนแล้วแหละ
เอออย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต
อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น
้น
คิดไว้ในใจนะครับสามสองหนึ่งห้า
สาม เฮ้ย เฮ้ยมันตรงกันได้ไงวะ
อ่านะครับผมผมโดนแล้ว
กี่เม็ดก่อน
เฮ้ยสองไม่ใช่เหรอ
สองดีสองคนเลยสองคนสองเม็ด
เอาไปกินเลยกินเอา
นี่ครับผมพริกสองเม็ดครับผมเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อือหือเผ็ดมากเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนี้ข้างนี้
กูกินอะไรครับเนี่ยโอ้ตายกู
หอมหอมหอม
เรียบร้อย
ทำหน้าตาอร่อยดู
อืม
อืม
ทำหน้าตาเผ็ดว่ะอีกลูกนึงว่ะโอ้
เนื้อ เนื้อหมู เฮ้ยมันไม่เผ็ด
เฮ้ยมือจะสั่นมือจะสั่นมือจะสั่นอืมอืมอืม
โอ้ยโอ้ย
เขากินเหมือนกับขนมพริกหยวกเลยนะ
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
อื ม
แซ่บบ่
แบบควยไรสัตว์โคตรเผ็ด
แซ่บบ่
รอบที่สองเป็นอะไรครับ
ต่อไป รอบที่สองเป็นมะนาวนะครับมะนาวมะนาวก่อนมะนาวก่อน
เกลือดีกว่าไหม ยำเบิดลูกเลยบ่
ใช่
มะนาวครับผม
รอบสองเลยนะครับ
เครื่องครัว
เครื่องครัว
หนึ่งสองสามกระทะ
กระทะ
จานบอกผมพร้อมกันช้อน
หม้อเย็น หนึ่งสองสามถ้วย
หนึ่งสองสามกระทะ
เฮ้ย
กระทะว่ะ
เฮ้ยทำไมกูต้องกินมะนาวตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้เลย
ดู
มันทั้งปากกินทั้งสมเบ้ย
อ่าอ่าอ่าสามสอง เขียวครับ
เคยกินหมากฝรั่งไหมครับคุณเหลือ
อืม
โอ้แม่งทำไมต้องกินแต่มะนาว
ดูนะครับ อือหือ
เดี๋ยวช้าๆไปช้าๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเค
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทุกคน
ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้แล้ว
ดูมะนาวครับ
เร็วเธอไอ้สัส
อย่าติ้งติ้ง
เฮ้ย
กัดดีเหมือนเดิมเหมือนเดิมตามสเต็ป
เหมือนเดิมดี
ลองซิมาซื้อ
รีบจบเถอะ
ได้เราเล่นกี่รอบครับ เฮ้ย
เอาแล้วแล้ว
โอเค คุณเหลือครับ
ใบดำใบแดง
ฮะ
เดือน
เดือน
เดือนอีกแล้วนะครับ
เดือนครับเดือนหนึ่งสองสามกรกฎา
สิงหา
มิถุนา
สิงหา
ธันวา หนึ่งสองสาม
กรกฎา
หนึ่งสองสามเมษาเมษาเมษา
เอาสุเมษาเด้
เออ
เออ จอนมาคุณเหลือ
เอาเสเสมือดีกว่า
ใส่มือก็ได้มั้ย
โอ้ไม่ไหวเผ็ดกูเผ็ดไอ้สัตว์
เอาคุณเหลือครับตอนนั้นเราเล่นเล่นเกมนี้เราเล่นกี่รอบนะครับคุณเหลือ
ยังก็
เราเล่นกี่รอบนะครับวันนี้
เจ็ดรอบแปดรอบครับ
เจ็ดรอบเหรอ
เดี๋ยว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 เกลือเนี่ยมึงจะเกินไปแล้วนะนี่
เอ้าโทษทีโทษที
โอ้โห
ท่านผู้ชมเค็มกูกูห้อนท้องมาก
หอนทองมาบ้าหอนทองหอนทองมาบ้า
อ้าว
โอ้ตายกู
เฮ้ย
ให้มันช่วยได้นะ
อะ
ตั้งแต่เลียเป็นก็กินเค็มมาโดยตลอด
เดี๋ยวอะไรครับไอติมไอติมไอติมอ่าครับพร้อมครับหนึ่ง
เลียเกลือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้ได้ได้
อะไรครับเนี่ย
เอาพร้อมนะครับคุณต้น
อันนี้คือแบบถ้าทำแบบนี้คือตุมคุณตุมตามแบบว่าคุ้นๆเลยนะครับเนี่ยคือแบบดมตลอดนะครับเนี่ย
อะไร ดมอะไร
นมผงนมผง
พงอะไร
นมผง
นมผง
เลย
โอ้บอกนี่เนาะ
โอ้ย
ผมจะกรอกแล้วนะครับผมสามสองหนึ่ง
สอง หนึ่งไป ไป
เป็นคนที่ทรหดมากเลยครับ
มือตายแล้ว หมดครับ
เออ
โคตรเค็มเลยเนี่ย
ต่อไปนะครับเอาเป็นวาซาบ
โคตรเค็มเลยสัตว์
ผมให้สิทธิ์คุณจบดีกว่า
เอาดิมารอบนี้คงไม่ใช่กูอ่ะบอกเลยวิชาเรียนครับผม
มา
สาม สองหนึ่งภาษาไทย
ภาษาไทย
คณิต
สังคม
สังคมสังคมสังคม
วิทยาวิทยาวิทยา
เฮ้ยสังคมเฮ้ย กูเอาแล้วรอบนี้ต้องมาเป็นกู
ไม่โดนอีกแล้วนะครับ
ไปไปเลย
กูออกเสียงกันพูดสุดยุทธภานี่มันเอากันแล้ว
เออแค่แค่ออกเสียงแรกมึงมึงก็มาตรงกับทุกกูแล้วบีบโชว์หน่อยครับ
อือห
เฮ้ยื
อ
มันปูม้าเลยอ่ะแบบไข่ปูม้าออกมา
โอ้ย
เอ้ย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย เยเดอร์คุณเหลือสู้สู้คุณเหลือสู้สู้
ไม่ใช่ขี่ไก่
กูขอซิมก่อนนะสัว
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยของแท้ครับอันนี้โอ้แสบตาเลยสัตว์มันเข้าตากูแค่
โอ้ย
อือหือ
อือหือ สูดหายใจเข้าสูดหายใจเข้า
อือหืออุ้ยคุณเหลือแบบคุ้นๆเลยไหมครับตุ้มตุ้มตาม
เออเหมือนแบบอะไรในจมูกขาวๆอ่ะ
น้องผง อ่าเซลินก่อนเซลินก่อน
กูตายก็ฝากลูกเมียกูด้วย ฝากลูกเมียข้าด้วยเออเออ
ดูนะครับ โอ้ย
สู้สู้ต้องได้เหลือต้องทำได้
มันจะไหลออกจมูก ถ้าอมไว้มันจะขึ้นจมูกถ้ากลืนมันจะไม่ขึ้นจมูกต้องกลืนกลืนปุ๊บมันจะลงท้องกลืนเลือดเดียวปุ๊บไปถึงในท้องมันแค่
เออ เหลือคืน คืนแล้วเฮ้ยแลบลิ้นโชว์นะ เป็นไงมึงบัดนี้อานุภาพของวาซาบิ
กูพยายามที่จะกลืนน้ำลายนะแต่น้ำลายไม่ไหล
Smoke on that wasabi.
อ๋อ
ออกหู
โอ้หูปวดหูขึ้นดังน้ำลายไหลแบบไม่ได้ตั้งใจ
อ่ะให้คุณเหลือให้คุณเหลือ
เออต่อไปจะเป็น
ยี่ห้อรถ
ยี่ห้อรถครับผม everything เกี่ยวกับยี่ห้อรถนะ
อ่ะอันนี้
สาม สองหนึ่ง
Honda Honda Honda
แม่ กูก็บอกว่าฮอนด้าเลย
Honda
ไม่ใช่เหรอ
มึงได้ มึงได้
เมื่อกี้เหมือนยามาฮ่าเลย
มึงได้แต่ได้
กูก็ว่าจะว่าฮอนด้าแหละแต่กูรู้สึกแปลกปวดในตัวแล้ว
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ต้องโด
โดนแล้วครับคุณเหลือ
นโดนแล้วแหละ
มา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 
บอกแล้วว่าเอามีดมาตัดไหมมาผมตัดให้
มาตัดเลยตัดเลยสับเลยสับ
ว้า วโอ้
ผู้เชี่ยวชาญในการใช้มีดนะครับเนี่ย
โอ้
เคยสักลายไหมครับเนี่ยก็ต้องเอาน้ำลายแปะนะครับ
ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อี อี
เอา
ดูนะครับเหม็นนะ
เอา
อันนี้ก็นี่ก็นี่ดำ
มาดึงแขนก่อนดีกว่ามา
ก่อน ให้ใครก่อนให้ผมก่อนนะ
เออเอาเดี๋ยวกูนับสาม สอง
โอ้ก็จะเล่นทีเผลอไป
สามสองหนึ่ง
เจ็บจังเลย
ไปแล้วไปเอากาวตาช้างมาติดดีกว่า
เออมา
ไหวไหวไหว
มาครับ
สาม สอง หนึ่ง
เออ เอออู้เจ็บตรงมือมึงดึงเนี่ย
หนึ่ง
เออเห็นอยู่ไป
สอง
อืม
โอ้
God
ย
เสียบเสียบเสียบ
damn
ให้ผมก่อนเหรอ
เออ
ได้นะครับคือเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมมา
พร้อมนะครับสาม สอง
คอมพิวเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเลย
เออเอา
สามสอง
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
สามสอง
ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
โดนอีกแล้วเฮียมาป้อนดีกว่ามาป้อนดีกว่าป้อนยาลูกอีกแล้ว
แหมมแหมมก้อนไส้ขาดด้วยเด้บอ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 บ
โอเค
หนึ่งสองสาม
แหมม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 
อร่อย
วันนี้กันไส้เค็มไส้เค็มไหม
สะใจโว้ยสะใจจังเลยครับผมมาทำอะไรครับเนี่ยโอ้ยแขกรับเชิญ
คุณ
กูเจอแต่ของเข้มมือนี่
ผมให้สิทธิ์คุณ
อย่าบอกมาเป็นวาซาบิอ่ะไม่เกี่ยวเอออุ้ยเหม็นปลาอะไรอ่ะเออไม่ใช่เหม็นปลา
อาหาร
อะไรนะ
น้ำปลา
อาหารครับผม หมวดอาหารนะครับมาพร้อมสามสองหนึ่ง
ผัดกะเพรา
เนื้อย่าง
ผัดกะเพราเฮ้ยจริงเหรอ
นะ
เออ
เฮ้ย
เหลือเอาเลยมึง
ผมผัดกะเพราคุณก็อะไรครับ
ผัดกะเพราเหมือนกันครับ
เอ๊
ยังวะคนหนึ่งสูบอกกะเพราคนหนึ่งผัดกะเพราอันเดียวกันเหรอ
ก็ผัดกะเพราไงกะเพราเหมือนกัน
โอ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
้อย่างนี้ สมมติทำแบบนี้ก็ได้นะ
สามสองหนึ่งต้ม
ไก่ย่างผัดมาม่าก๋วยเตี๋ยวกะเพรา
ก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพราผัดกะเพรา สาม สอง หนึ่งก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
สามคนเลย
โอ้ยเหลี่ยมจะเหลี่ยมก็มึงจะเหลี่ยมใส่กูชอบมันเหรอเส้นเส้นเด้อ
อย่าเดียว
สาม สอง หนึ่งก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กูเอาแต่ก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่โดนโว้ย ไม่โดนโว้
โอ้ ยเจอที่กูไม่อยากกินที่สุดหรอ
ย
ปลาแดกแม่เลยนะ
ปลาแดกแม่ละม่อมนะ น้ำปลาร้าแม่ละม่อม
จำได้ไหมเสียงวันนั้น
อืม
นี่
อุ้ยกินยา
นี่
ช้อนตรงๆเด้อหนึ่งสอง
เฮียเสียกูเสียพอพอพออย่าเต็มไร
โอ้
ช่วยกูทับแจกก่อนได้ปะ
ย
เอออย่าจับ
กินยา
ทับแจกก่อน
อย่าจับมันสิความมันสิความบักเรือ
ให้ทับแจก
เฮ้ย
บักเรือ
ก่อน
ไม่
บักเรือบักเรือมันสิความ
เอาสามสองอ้ำอึ้มอื
อือหือ
ม
เอาชีวิตรอดให้ได้ครับคุณเหลือ รสชาติเป็นไงเอ่ย
โอ้ยสะใจจังเลยครับทำไมรู้สึกสะใจแบบนี้ครับท่านผู้ชม
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมก็กับคลิปทรมานตัวเองนะครับกับไม่เหมือน
ไม่กล้าชิมอ่ะ
เฮ้ยทำไมผมไม่โดนเลยอ่ะโอ้
โดนนะ อยากโดนไหมล่ะ
ผมอยากโดนจังเลยครับคลิปหน้าต้องมีแล้วแหละ
มา
มามามา
ไม่
โดนแล้ว
มาสักหน่อยมาเอาเอาเอา
ไม่ไม่ ท่านผู้ชมครับถ้าอยากเห็นผมโดนก็ติดตาม ติดตามตอนต่อไปนะครับ
เอามึงจะกินหรือมึงกินอ่ะมึงกินมึงกิน
เอาไม่ อยากกินอ่ะแต่ว่าต้องมันต้องเป็นกติกาไง
โอ้
เออกติกา
ไปไปไป
ยโอ้
ต้องเป็นกติกาไง มันต้องมีรอบสองแน่เลยท่านผู้ชมไปครับ
ย
ไป
ไปไป What's up โอ้ย
สะใจเว้ย
กูขอน้ำ